วัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย
ท่านผู้บริหารและพนักงานทุกท่าน ตลอดปีที่ผ่านมาผมตระหนักดีถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเรา ที่ได้ทำงานตามภารกิจหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ โดยเฉพาะการจัดการเลือกตั้งในทุกระดับ ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ยึดมั่นในความสุจริตเป็นที่ตั้ง มีความกล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่ มีความสมัครสมานสามัคคี ปัจจัยเหล่านี้จะเป็นแรงกระตุ้นและเพิ่มความมุมานะ ที่ช่วยให้เราก้าวเดินไปพร้อมกันอย่างมั่นใจ ก้าวเดินไปพร้อมกันอย่างมั่นคง ด้วยเจตจำนงแห่งประชาธิปไตย ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานจากใจจริง สุดท้ายนี้ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขอส่งความปรารถนาดีและไมตรีจิตแก่ทุกท่านและครอบครัว ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ